สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็ สวัสดีเพื่อน FC ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับผมนะครับ เสี่ยเปาเคมีเกษตรครับ นี่วันนี้อยู่ที่ บ้านเรือนไทยนะพี่น้อง อยู่กับ DC 105X ครับ ทีมงาน โชคสุรเชษฐ์นะครับ รุ่งดินด่วนนะครับ อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะครับ กับงาน ไล่เบาปากคอตู้ครับ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทดสเตอร์นะพี่น้อง นี่เจ้านี้ก็ ทำฝาตู้ใหม่นะครับ ก็ไปสั่งแผ่นกันสึกนะครับ ฝาตู้เป็น แผ่นเลสนะครับ ไปสั่งมาใส่นะพี่น้อง จากเดิมนี่เป็น ถอดวงเดือนออกนะครับ แล้วก็ ช่างเทคก็ มาใส่ให้คืนนะครับ ใส่ให้เต็มครับ เดี๋ยวจะขึ้น รูปให้ดูนะพี่น้องนะ ทำกันประมาณนี้ครับ ทีมงาน โชคสุรเชษฐ์ครับ บ้านอะไรนะครับ
บ้านโพลอย
โพลอย บ้านโพลอยตำบล หนองกระปุอำเภอบ้านลาดครับ จังหวัดเพชรบุรีนะพี่น้อง วันนี้ทีมงานช่างเทคมาไกลครับ ก็จะลงไปสายใต้แล้วนะพี่น้องนะ สำหรับ FC ทางอีสานนะครับ ก็ที่จองคิวก็รอก่อนนะพี่น้อง ไล่ทำให้ทุกคันนะครับ <laughs> อันนี้นี่นัดไว้ตั้งแต่26 กันยานะครับ <laughs> ก่อนอีก <laughs> นี่เสียกุ้งบอกว่านัดก่อนอีก เลื่อนมาเรื่อยนะพี่น้องนะ อันนี้ก็ เลื่อนมาเป็น3 อาทิตย์นะครับคันนี้ นี่ DC 105X ครับ เดี๋ยวจะให้ FC ทายชั่วโมงนะครับ ว่าคันนี้ ชั่วโมงอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ สภาพนี้นะพี่น้องนะ นี่เจ้าของเอาเช็คช่วงล่างไว้รอนะครับ เช็คเองนะครับ เปลี่ยน เหล็กประคองหน้าประคองหลังนะครับ แล้วก็ตัว เฟืองขับตีนตะขาบนะครับ ตรงนั้นก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปลงเกี่ยวมาแล้ว นี่เหล็กประคองหน้าประคองหลังเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัว ลูกปืนล้อนำครับ เปลี่ยนเองเลยนะครับ นี่รถสภาพนี้นะ เดี๋ยวให้ FC นี่ ทายกันเล่นๆนะครับว่า กี่ชั่วโมงแล้วนะครับคันนี้ ตัดฟันเรียบร้อยครับ นี่เจ้าของตัดฟันแล้วนะครับ แล้วก็ มาแก้ฟันใหม่นะครับ เป็น โชคสุรเชษฐ์ครับ นี่ หูตาเพชรบุรีนะครับ ดูแค่สติกเกอร์นะครับ เก่าไม่เก่านะครับ รถเก่านะพี่น้อง บอกได้เลยว่ารถคันนี้นี่รถเก่าครับ ไม่ใช่รถใหม่นะ ชั่วโมงก็จะเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ FC นี่ทายชั่วโมงนะครับ ใครทายถูกเดี๋ยวจะ ส่งสติกเกอร์ไปให้นะครับ นะครับ ก็เปลี่ยนเหล็กประคองหน้าประคองหลังนะครับสองข้างนะครับ เช็คเองนะครับ นี่วันนี้ช่างเทคน่าจะ ไม่ต้องตัดลวดนะครับ
เชื่อ
โซ่ใหม่นะพี่น้อง นี่ล้างอย่างดีนะ ดูห้องเกียร์สะอาดแบบนี้นะครับ ถ้าล้างไม่เอี่ยมนี่ดินเต็มนะครับ ตรงนี้นี่ ทีมงานโชคสุรเชษฐ์ครับคูโบต้า เพชรบุรีครับ
มาเอาเอาดู ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม ไม่ลอย
ลอย
บ่ฝนตกแล้ว
มันจะหลุดเลย เชื่อไม่ปวดตา ปวดตาคนจับเลย
เต็มครับฟันเต็ม ตัวเลย เอาไว้เฉลยทีหลัง แล้วให้ไปพาเราเอง มันหายไปหายแล้วก็ไปพาเราเอง
ครับ
เชื่อมสวยจัด เชื่อมยังกับหุ่นยนต์
ใช่คือหุ่นยนต์
หุ่นยนต์เชื่อมเลยนะ
หุ่นยนต์เชื่อมแบบไหน คนเชื่อม
ยนต์นี้ถ้าไม่ได้ไอ้30นั่นก็เชื่อมไม่ได้แล้ว
35 ดีกรี
<laughs> ไม่ได้นั่นนะ
โอ้โหมือนิ่ง ต้องได้เอ็มฟ้าร่วมถึงจะนิ่ง หาแบตเตอรี่ตำ
หนึ่งปั๊มเลย ก็สั่งคะแนนเลย
ไฟมันไหมข้างไหนอะ ไฟไหมนะ
เก็บเชื่อม เก็บเชื่อมปลาหลวงปลาไหล
เช็คมือนิ่งกัน
เก็บเชื่อมปลาหลวง
นี่ รอยเชื่อม สุดจัด
ซึ่งเชื่อให้นอน
เอ๊ะเชียงกันลง
ก็น้องเลย น้อง เนี่ยถูกเลย
อืม เรื่องอันนี้นะ เราดู
นี่ช่างเทคไล่เชื่อมฝาตู้นะครับ
เชื่อมมันไล่ ปุ๊บทะเยนะ
คันนี้นี่ฝาเลสนะครับ เสียกุ้งสั่งฝาเลสมาใส่นะ นี่นะครับฝาเดิม ที่ถอดออกครับ ก็ มันผุแล้วนะครับ มันสึก
นี่ขอเลสปากเลส
ขอเลสปากเลส
ตูเลส
เดี๋ยวปีหน้าจัดปากเลสนะครับ
โอ้ ไปเออพี่เรากด
เสริมเกลียวดันก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นตู้เลย โอ้ ไป
ไปโซ่แล้ว
ประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ กลางคอพอดีนะ จะเยื้องมาหน่อยนึงนะครับ นี่ตัวทดสเตอร์นะครับ ถ้ารู้สึกว่า มันเร็วนะครับใส่ร่องนี้จะเร็วนะครับใส่มาใส่ลงมาใส่ร่องนี้นะครับ ช้าลงกว่าเดิมนะพี่น้องนะ แล้วก็โซ่ข้างคอนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องนะ ก็ ถ้าหลุดก็ ใส่ยากเลยนะครับ นี่ทาง เสียกุ้งไม่ชอบ คอสปริงนะครับไม่อยากเจาะคอนะ ไม่อยากให้รถมีตำหนินะครับ เสียกุ้งโชค สุรเชษฐ์นะครับ เพชรบุรีครับ เดี๋ยวมาดู แนวเชื่อมแบบ ลวดสแตนเลสนะครับ ลั่นครับพี่น้องลั่น ตัวลวดสแตนเลสนี่เวลาเชื่อมนี่ มันจะโปะแปะโปะแปะนะครับ เดี๋ยวเคาะให้ดูนะพี่น้อง นะครับ ในเชื่อมประมาณนี้นะครับ
ที่
น่าจะที เฮ้ยแบบนี้ นี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเชื่อมประมาณนี้นะครับ เชื่อมเลสนะครับ นี่นะครับ เก็บเชื่อมประมาณนี้ครับ ฝาตู้เลสนะครับ ปิดพัดลมอยู่นะ ฝาตู้เลสนะพี่น้องก็ สวยงามครับ บ้าน โพลอยนะครับตำบล วังกะปุครับ อำเภอบ้านลาดนะ จังหวัดเพชรบุรีครับทีมงาน โชคสุรเชษฐ์นะครับ เสียกุ้งนะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง นี่สำหรับ FC แถว เพชรบุรีนะครับก็ถ้าจะมาดูก็มาดูได้นะครับ ดูอยู่อำเภอบ้านลาดนะพี่น้องนะ FC แถวเพชรบุรีครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อครับ อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับเฟซบุ๊กวุฒิชัยผินสู้ครับ 0862596335 ครับ ช่างเทคนะครับ รอรับสายท่านอยู่นะพี่น้องนะนี่ ผมหน้าของช่างเทคครับ นี่มาไล่งานของโชคสุรเชษฐ์ครับ นี่คันนี้ เสียกุ้งครับพี่น้อง กุ้งเพชรบุรีครับ
ทุกคนมาดูเยอะ มาดู อะไรนะ FC
FC แถว
ดูเต็มน้ำเข้าแห้งดู30 คน
FC แถวเพชรบุรีนะพี่น้องนะ
ตื่นมาไม้ FC เยอะเท่านั้นนี่มาดูที่รัฐตัดข่าวนะ ดูกันเต็มถนนเลยจอกันเต็มเป็นกลุ่ม20 คน FC มาดู
เราดู
ใครวิ่งมาถึงก็มาจอดดู
ครับ
นี่ เฮ้ยนี่นี่
เรียบร้อยนะพี่น้อง ส่งงานไล่เบาปากคอตู้ครับ กับงานยกฝาตัดฟันเกลียวดันทศเตอร์นะครับ นี่ปั่นให้ดูนะพี่น้อง เดี๋ยวจะดู เห็นนะ ก็ เสริมเกลียวดันก็ มันจะทำงานประมาณนี้นะพี่น้องนะ จะไล่นี่ครับไล่จากนี่มาไล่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 มาแล้วก็ เขาแบ่งข้าวกันเข้านะครับนะ ถ้าเข้ามาเยอะนี่จะไม่เข้าทั้งหมดนะ จะแบ่งข้าวเข้านะครับตบซ้ายขวานะพี่น้องนะ ส่งงานนะครับยกฝาตัดฟันเกลียวดันทศเตอร์ครับ คูโบต้าเพชรบุรีนะครับ เป็นรถของ เสี่ยกุ้งนะครับ โชคสุรเชษฐ์นะครับทีมงานโชคสุรเชษฐ์ครับ อยู่อำเภอบ้านลาดนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะพี่น้อง ก็ FC ที่อยากมาดูก็มาดูได้นะครับนี่ เสี่ยกุ้งนะพี่น้องนะ เลี้ยงหมูกระทะครับนี่ <laughs> จัดหมูกระทะให้ช่างนะครับวันนี้ ก็เป็น น้ำใจนะครับจาก เสี่ยกุ้งนะพี่น้องนะ ซ่อมรถเสร็จแล้วครับสเต็ปจวดอู่ช่างเทคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ครับลาแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ